หนังเปิดเรื่องมาที่เด็กสาวที่มีชื่อว่าแอนนา เธอกำลังอยู่กับแมทแฟนหนุ่มของเธอที่งานปาร์ตี้ริมทะเลสาบ ขณะที่ทั้งคู่กำลังเมาได้ที่ แมทก็ได้ขอมีอะไรกับเธอ แอนนานั้นรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป และตัวเธอเองก็ยังไม่พร้อมในคืนนี้ เธอจึงเดินออกไปจากงานปาร์ตี้ ทิ้งให้อเล็กพี่สาวของเธออยู่ที่นั่น เมื่อเธอเดินมาถึงกระท่อมริมน้ำที่แม่ของเธอเอาไว้นอนพักรักษาตัวจากโรคมะเร็ง เธอก็ได้ยินเสียงกระดิ่งที่แม่ของเธอเคยจะสั่นมันในเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือ เธอจึงเข้าไปดูและพบว่า แม่มีอาการแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด แอนนาจึงกลับเข้าไปในบ้านเพื่อตามให้พ่อมาช่วย แต่ก่อนที่เธอจะเปิดประตูเข้าไปเรียกพ่อ กระท่อมริมน้ำก็เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง จนทำให้แม่ของเธอเสียชีวิตในกองไฟ และนั่นก็เป็นสิ่งที่แอนนาพอจะจำได้ ในวันที่เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าขึ้นในวันนั้น ความทรงจำต่อจากนั้นของเธอถูกลบหายไปจากอาการช็อกอย่างรุนแรง เธอเข้ารับการบำบัดอยู่ที่โรงพยาบาลทางจิตนานกว่าหนึ่งปี จนในวันนี้หมอที่รักษาเธอคิดว่าแอนนาได้หายเป็นปกติแล้ว และเขาก็อนุญาตให้แอนนากลับบ้านได้ หมอยังอวยพรให้กับแอนนาว่าให้เธอกลับไปใช้ชีวิตให้มีความสุข และทำในสิ่งที่เริ่มเอาไว้ให้จบ อาการของเธอก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แอนนารีบวิ่งไปเก็บของที่ห้องพัก เพื่อจะลงไปหาพ่อที่มารับเธอ แต่คนไข้ที่อยู่ห้องตรงข้ามกับแอนนาก็ได้เดินเข้ามา และถามว่าจะกลับแล้วหรอ จากนี้ตัวเธอคงจะเหงาเอามากๆแน่ๆ เพราะไม่มีใครให้คุยด้วย พร้อมกับดึงแขนของแอนนาไว้ พยาบาลที่ดูแลคนไข้ก็ได้มาแยกทั้งคู่ออก และแอนนาก็ลงไปหาพ่อของเธอ ก็เดินทางกันกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน เธอก็รีบวิ่งตรงกลับมาที่ห้องนอนของเธอ แล้วกระโดดขึ้นไปบนเตียง และทิ้งตัวลงบนที่นอนที่เธอคุ้นเคย จากนั้นเธอก็วิ่งออกไปข้างนอก เพื่อไปหาพี่สาวของเธอที่ว่ายน้ำอยู่ที่ทะเลสาบ แต่ก่อนจะออกไป แอนนาก็ได้พบกับเรเชล แฟนใหม่ของพ่อเธอ ที่จะกลายมาเป็นแม่เลี้ยงของแอนนาและอเล็ก เรเชลกล่าวทักทายแอนนาว่าเธอดูสวยขึ้นมาก แต่แอนนาดูจะไม่ค่อยชอบเรเชลเท่าไหร่นัก แอนนาจึงรีบจบการสนทนาแล้วเดินออกไปที่ทะเลสาบ และเมื่อแอนนาได้เห็นกระท่อมริมทะเลสาบอีกครั้ง มันทำให้เธอคิดถึงภาพของแม่ พอมองเข้าไปข้างในห้องที่ว่างเปล่า ทันใดนั้นอเล็กก็เดินเข้ามาหาเธอ แล้วบอกว่ากระท่อมแห่งนี้หลังจากที่โดนไฟไหม้ พ่อก็ได้จ้างให้คนงานมาซ่อมมันใหม่ แล้วก็คุยกันถึงเรื่องที่เรเชลย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้าน ตามประสาของผู้หญิงที่ไม่ชอบแม่เลี้ยง อเล็กก็เลยถามแอนนาว่าทำไมเธอไม่เคยตอบจดหมายของพี่เลย แอนนาก็ตอบว่าเธอไม่เคยได้รับจดหมายเลยสักฉบับ แต่นั่นก็ทำให้อเล็กเข้าใจว่าพ่อเป็นคนเก็บจดหมายพวกนั้นเอาไว้เอง เพราะว่าไม่อยากให้แอนนารู้ว่าพ่อแอบมีแฟนใหม่ อเล็กเข้าไปต่อว่าพ่อในห้องทำงาน แต่พ่อก็ทำเป็นไม่สนใจในสิ่งที่อเล็กพูดแม้แต่น้อย มันทำให้อเล็กหงุดหงิดมากๆ และเดินหนีออกไปข้างนอก ต่อมาเมื่อแอนนาเข้ามาในบ้านก็พบว่าในบ้านดูแปลกตาไปจากเดิม เธอก็ถามเรเชลที่กำลังทำอาหารอยู่ว่าพวกของตกแต่งบ้านของแม่เธอหายไปไหนหมด เรเชลก็ตอบว่าเธอเก็บของพวกนั้นไว้ที่ห้องใต้หลังคา เพราะมันเก่ามากๆ และก็ไม่มีใครต้องการมัน เมื่อแอนนาได้ยินแบบนั้น เธอก็ขึ้นมาข้างบนเพื่อไปค้นดูของที่ห้องใต้หลังคา และก็ได้พบกับกระดิ่งของแม่ที่ถูกเก็บไว้อยู่ในกล่อง รวมถึงรูปถ่ายเก่าๆของครอบครัวที่ทำให้เธอคิดถึงอดีตที่มีความสุข จนเมื่อเธอเปิดไปถึงภาพสุดท้ายที่มีเรเชลอยู่ในนั้นด้วย เราก็เลยได้รู้ว่าเรเชลเป็นพยาบาลที่พ่อจ้างมาให้ดูแลแม่ในตอนที่แม่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง และหลังจากที่แม่ของแอนนาตายไปไม่นาน เรเชลกับพ่อก็คบหากัน กลายมาเป็นแม่เลี้ยงของแอนนา และในคืนนั้นขณะที่แอนนากำลังนอนหลับ เธอก็ได้ตื่นขึ้นเพราะเสียงกระดิ่งของแม่เธอที่ดังขึ้น และมันก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับมือของแม่ที่โผล่ออกมาจากใต้เตียง แอนนาสะดุ้งตื่นอีกครั้ง และพบว่าทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น จากนั้นอเล็กก็เข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเธอก็เห็นกระดิ่งที่แอนนาหยิบมันติดมาด้วย อเล็กเลยบอกให้แอนนาเอาของแบบนั้นไปทิ้งซะ มันไม่ใช่ของแม่พวกเรา และเรเชลได้ซื้อมันมาจากร้านขายสัตว์ แล้วก็เอามันมาผูกไว้ที่ข้อมือของแม่ เพื่อที่จะได้ฟังเสียงเวลาที่แม่เดินเข้ามาในบ้าน เรเชลจะได้รู้ตัวทัน และจะได้ไม่ถูกจับได้ว่าแอบมีความสัมพันธ์กับพ่อต่างหาก แล้วในตอนเช้าทั้งคู่ก็ไปเล่นน้ำกันที่กระท่อม และใช้เวลาที่มีร่วมกัน จนกระทั่งแมท คนที่แอนนาเคยคบหาด้วยเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว ขับเรือเข้ามา อเล็กก็ได้ขอตัวไปที่อื่นเพื่อให้ทั้งคู่ได้คุยกัน และที่แมทมาที่นี่ก็เพื่อจะมาส่งของจากร้านของพ่อเขาให้กับครอบครัวของแอนนาที่บ้านอยู่นอกเมืองเป็นประจำทุกอาทิตย์ เมื่อทั้งคู่ได้พบกัน แมทก็ขอโทษแอนนาที่เคยล่วงเกินเธอเอาไว้ แอนนาก็ไม่ได้โกรธอะไรและเข้าใจแมท เพราะตอนนั้นทั้งคู่ก็เมาเอามากๆ แมทยังได้บอกอีกว่าในคืนที่แอนนาได้ออกมาจากงานปาร์ตี้ เขาได้เดินตามแอนนามาด้วย และได้เห็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่าง และมันก็ทำให้แอนนาอยากรู้เอามากๆ เพราะความทรงจำของเธอในช่วงนั้นมันได้ขาดหายไป จนปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ได้ และตอนนั้นที่แมทกำลังจะเล่าเรื่องราวให้แอนนาฟัง เรเชลก็เดินเข้ามาหาทั้งคู่ และไล่ให้แมทกลับไป และมันก็ทำให้แอนนายิ่งสงสัยว่าเรเชลต้องการปิดบังอะไรกันแน่ วันนี้เรเชลและพ่อได้คุยกันว่าวันศุกร์นี้จะมีงานเปิดตัวหนังสือใหม่ของพ่อที่เป็นนักเขียนที่บ้าน ซึ่งเมื่อแอนนาได้ฟังดังนั้นก็รับไม่ได้ที่พ่อจะเปิดตัวเรเชลต่อหน้าเพื่อนๆทุกคน เลยเดินออกมาจากบ้านและไปที่กระท่อมเพื่อที่จะอยู่เงียบๆคนเดียว และนั่นก็ทำให้เธอได้ยินเสียงกระดิ่ง มันเกิดขึ้นอีกครั้ง และการปรากฏตัวของแม่ ค่อยๆคลานออกมาหาเธอ แม่ของแอนนาชี้นิ้วไปที่หน้าต่าง แอนนากรี๊ดจนสุดเสียงจนอเล็กวิ่งเข้ามาหา และเมื่อแอนนามองออกไปในทางที่แม่ชี้ ก็เห็นกับเรเชลที่ยืนอยู่ข้างนอกพอดี เธอจึงมั่นใจว่าเหตุอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับแม่ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ และมันเป็นฝีมือของเรเชล แม่เลี้ยงของพวกเธออย่างแน่นอน วันรุ่งขึ้น ขณะที่แอนนาและอเล็กกำลังแอบดูเรเชลยืนคุยกับพ่อ อเล็กก็มั่นใจว่าแท่งใส่น้ำมันที่อยู่ตรงกระท่อมมันยังใหม่อยู่ แล้วมันก็ไม่มีทางรั่วได้อย่างเด็ดขาด นอกจากจะมีคนมาเปิดมันทิ้งเอาไว้ ทันใดนั้นเรเชลก็เดินไปเคาะประตูและชวนให้แอนนาออกไปซื้อของในเมืองกับเธอ ในตอนแรกแอนนาทำท่าทางเหมือนจะปฏิเสธ แต่อเล็กบอกให้แอนนาไปกับเรเชล เพื่อให้เธอมีเวลาแอบเข้าไปค้นหาหลักฐานในห้องนอนของเรเชล ก็ทำให้แอนนาจำใจตอบตกลง แอนนาขึ้นรถหรูคันใหม่ที่พ่อเพิ่งจะซื้อให้เรเชล และต้องทนฟังคำพูดโอ้อวดเธอตลอดทาง เมื่อถึงในเมืองทั้งคู่ก็แวะกินอาหารเช้าด้วยกัน เรเชลเลยได้โอกาสโชว์สร้อยคอไข่มุกราคาแพงให้แอนนาดู เรเชลยังบอกอีกว่าเธอได้มันมาจากคนไข้ที่เธอเคยดูแลมานานแล้ว แต่แอนนาก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยอยากฟังมันเท่าไหร่นัก เธอเลยมองไปทางร้านอื่น และได้เห็นกับวิญญาณของเด็กผู้หญิงที่กำลังจ้องมองมาทางเธอ และเห็นภาพการตายของเด็กคนนั้น เหมือนกับวิญญาณที่ถูกเรเชลฆ่าจะพยายามสื่อสารกับเธอ เมื่อแอนนาหลุดจากภวังค์เธอก็เห็นแมทที่กำลังกลับจากการไปส่งของ เธอจึงขอเข้าไปในร้าน เพื่อที่จะได้ไปพูดคุยกับแมท แอนนาแอบเข้าไปหาแมทจากทางข้างหลังร้าน แล้วก็ได้ถามแมทว่าถ้าเขาเห็นการระเบิดในคืนนั้นจริงๆ มันก็ดูไม่ใช่อุบัติเหตุใช่ไหม แต่แมทเขากำลังยุ่งอยู่กับงานจนไม่มีเวลาคุยด้วย ทั้งคู่ก็เลยนัดเจอกันตอนห้าทุ่มที่โขดหินในคืนนี้แทน ทันใดนั้นเรเชลก็เดินเข้ามาและตามตัวแอนนากลับบ้าน พร้อมกับบอกให้แมทไม่ต้องมาส่งของที่บ้านเธออีก และมันก็ยิ่งทำให้แอนนามั่นใจว่าเหตุการณ์ตายของแม่เธอต้องเกี่ยวข้องกับเรเชลแน่นอน เมื่อถึงที่บ้านแอนนาก็รีบวิ่งขึ้นไปหาอเล็กเพื่อที่จะถามเธอ อเล็กบอกว่าเธอพบเข็มฉีดยากล่อมประสาทถูกซ่อนอยู่ในห้อง และเรเชลก็ใช้กับแอนนาในคืนนั้น เป็นเหตุผลว่าทำไมแอนนาถึงจำอะไรไม่ได้ และในตอนห้าทุ่ม อเล็กและแอนนาก็ออกมารอแมทที่โขดหิน กลับกลายเป็นว่าแมทไม่มาตามนัด ทิ้งให้ทั้งคู่รอเป็นเวลานาน อเล็กก็เลยบอกให้แอนนากลับไปนอนที่บ้านก่อน และพรุ่งนี้ค่อยหาวิธีติดต่อกับแมทใหม่อีกครั้ง ในคืนนั้นเอง แอนนาฝันถึงเด็กสามคนที่เธอพบที่บาร์ และสะดุ้งตื่นจากเสียงของแมทที่ปีนเข้ามาหาเธอทางหน้าต่าง ทันใดนั้นอยู่ดีๆแมทก็ก้มลงกับพื้น และคลานมาหาแอนนาด้วยกระดูกสันหลังที่บิดงอ พร้อมกับบีบแขนของเธอเอาไว้ ทำให้แอนนากลัวมากและรีบหนีออกไปจากห้อง และก็ได้พบว่าทั้งหมดมันคือภาพหลอน พอมองออกไปที่หน้าต่างก็พบกับทีมกู้ภัยที่กำลังดึงร่างของแมทขึ้นมาจากทะเลสาบ ซึ่งนายอำเภอที่เป็นคนสืบคดีของแมทก็ได้แจ้งว่าสาเหตุที่แมทเสียชีวิต เพราะการพลาดตกจากเรือ แต่แอนนาก็มั่นใจว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ เธอจึงตัดสินใจบอกพ่อว่าเรเชลได้แอบฟังเธอกับแมทคุยกันที่ร้านขายของ และเธอก็ฆ่าแมทปิดปากเพื่อไม่ให้พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันที่แม่ตาย แต่พ่อก็บอกให้แอนนาหยุดกล่าวหาเรเชลทั้งที่ไม่มีหลักฐาน อเล็กและแอนนาได้ช่วยกันสืบหาข้อมูลของเรเชลจากเอกสารต่างๆของเธอ และในที่สุดพวกเขาก็ได้พบข้อมูลสำคัญ แอนนารอจนถึงวันเปิดตัวหนังสือของพ่อเธอ และในขณะที่เรเชลกำลังแต่งตัวให้แอนนา แอนนาก็พูดขึ้นว่าคุณเป็นใครกันแน่ ในสมาคมของพยาบาลก็ไม่มีชื่อของคุณอยู่ในนั้น เลขประกันสังคมของเรเชลก็เป็นเลขของคนตายไปแล้ว เมื่อห้าปีก่อน และถ้าเรเชลไม่สารภาพกับตำรวจว่าเรเชลเป็นคนฆ่าแม่ แอนนาก็จะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับพ่อ แต่เรเชลก็ไม่มีท่าทีหวาดกลัวแต่อย่างใด และเธอได้ข่มขู่แอนนาว่าถ้าแอนนายังไม่ยอมหยุดพูดเรื่องเพ้อเจ้อพวกนี้ เธอจะบอกให้พ่อส่งแอนนากลับไปที่โรงพยาบาลบ้า และแน่นอนว่าพ่อต้องเชื่อทุกคำพูดของเรเชลที่เป็นพยาบาลอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็ทำให้แอนนาต้องกลับไปปรึกษาเรื่องนี้กับอเล็กใหม่อีกครั้ง จนเมื่อถึงเวลาเปิดตัวหนังสือ พ่อก็ได้บอกให้แอนนาเข้าไปช่วยเรเชลในครัว เมื่อเรเชลเห็นแอนนา เธอก็คิดว่าแอนนาน่าจะกลัวคำขู่ของเธอ จนไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใคร เธอจึงบอกให้แอนนาเอาขยะในถุงไปทิ้ง พร้อมกับเดินออกไปดูแลแขกคนอื่นๆ เมื่อแอนนาดึงถุงขยะออกมา เธอก็พบว่าข้างในถุงมันสามารถขยับได้เอง พร้อมกับกระป๋องซอสที่ร่วงลงพื้นจนเลอะไปทั่ว เธอเช็ดพื้นและมองเข้าไปใต้เตาอบที่กระป๋องซอสกลิ้งเข้าไป ทันใดนั้นเธอก็ได้มองไปเห็นเด็กที่เห็นในบาร์พุ่งขึ้นมาหาเธอ จนแอนนาตกใจแล้วก็ชนกับโต๊ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้สเต็กชิ้นใหญ่ของเรเชลที่กำลังจะเสิร์ฟให้แขกตกลงบนพื้น จนไม่สามารถกินได้ จนทำให้เรเชลโมโหสุดขีด จนพ่อต้องมาไล่ให้แอนนากลับขึ้นไปข้างบน หลังจากที่แขกกลับไปแล้ว แอนนาก็เข้ามาคุยกับพ่อ เรื่องที่เรเชลใช้ชื่อปลอม พ่อกลับไม่สนใจและคิดว่าอาการของแอนนาหนักขึ้น และต้องพาตัวกลับไปรักษาที่โรงพยาบาล และพ่อกำลังจะจัดงานแต่งงานกับเรเชลเร็วๆนี้ ในวันรุ่งขึ้น พ่อต้องเดินทางไปเปิดตัวหนังสือที่เมืองอื่น ทำให้แอนนาและอเล็กต้องอยู่บ้านลำพังกับเรเชล และที่งานศพของแมท แอนนาก็ได้เห็นวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนเดิมอีกครั้ง แอนนาจึงได้เดินตามวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นไป จนไปเจอกับป้ายหลุมศพของเด็กทั้งสามคนที่เธอพบในบาร์ เด็กทั้งสามคนนี้อยู่ในภาพถ่ายของตระกูลไลท์ที่ถูกพี่เลี้ยงฆ่าด้วยการใช้ยากล่อมประสาท และพี่เลี้ยงคนนั้นก็มีชื่อว่ามิลเดรดเคมที่ปัจจุบันตำรวจก็ยังตามหาตัวเธอไม่ได้ ในข่าวยังบอกอีกว่าหลังจากที่แม่ของเด็กตระกูลไลท์เสียชีวิต พ่อของเด็กก็มีความสัมพันธ์กับมิสเคมและแอนนาก็เห็นรูปสร้อยคอไข่มุกของเรเชลที่เคยเป็นของแม่เด็กทั้งสามคนมาก่อน เธอถึงได้หลักฐานที่สำคัญในการเปิดโปงเรเชล และทุกๆอย่างก็จะจบลงในคืนนี้ แต่ทั้งคู่ก็ไม่รู้ว่าภายนอกห้องเรเชลกำลังแอบฟังทั้งคู่คุยกัน จนเธอนั้นรู้แผนการทั้งหมด จากนั้นทั้งคู่ก็พากันขึ้นมาข้างบน เพื่อขโมยสร้อยคอไข่มุกของเรเชล แต่ประตูห้องของเรเชลมันกลับถูกล็อกเอาไว้ อเล็กได้ปีนเข้าไปทางหน้าต่างของห้อง เพื่อจะเข้าไปหยิบสร้อยไข่มุก และบอกให้แอนนาเตรียมกุญแจรถเพื่อจะหนี แอนนาได้กุญแจรถ เธอก็เดินเข้ามาหาอเล็กข้างบน และก็พบว่าประตูห้องของเรเชลเปิดทิ้งไว้ พร้อมกับเรเชลที่ปรากฏตัวขึ้น พร้อมทั้งยื่นสร้อยไข่มุกนั้นให้เธอ แต่เมื่อแอนนากำลังจะเดินเข้าไปคว้าสร้อย เรเชลก็ดึงเข็มฉีดยาออกมา เพื่อจะฉีดยากล่อมประสาทใส่แอนนา แอนนาก็ได้ดิ้นจนหลุด และหยิบขวดน้ำหอมฟาดใส่หัวของเรเชล พร้อมกับหยิบสร้อยคอและวิ่งหนีเข้าไปในห้องนอน และล็อกประตูในทันใด ที่นั่นเธอได้พบกับอเล็กที่ถูกฉีดยากล่อมประสาทจนไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ อเล็กเลยบอกให้แอนนารีบเอาสร้อยคอไปให้กับนายอำเภอ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการจัดการเรเชล แอนนาจึงปีนออกไปข้างนอกจากทางหน้าต่าง และรีบขับรถหนีเรเชลที่ตามออกมาได้ทัน เธอตรงเข้าไปหานายอำเภอพร้อมกับบอกว่าเรเชลคือมิลเดรดเทมคนที่ตำรวจกำลังต้องการตัว นายอำเภอก็รับฟังพร้อมบอกให้แอนนารออยู่ในห้อง ส่วนเขาจะรีบเข้าไปประสานงานกับคนอื่น และแอนนาก็ยังรออยู่ที่นั่นจนเผลอหลับไป และเรเชลก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับนายอำเภอที่ช่วยกันมาจับแอนนาเพื่อจะให้เรเชลฉีดยากล่อมประสาทใส่เธอ และแอนนาก็ถูกเธอพาตัวกลับมาที่บ้าน เรเชลวางตัวแอนนาลงบนเตียง พร้อมกับเปลี่ยนชุดนอนให้ และแอนนาก็เห็นอเล็กที่ย่องมาทางด้านหลัง ก่อนที่เธอจะสลบไปพร้อมกับฤทธิ์ของยา เมื่อเวลาผ่านไปแอนนาฟื้นขึ้นพร้อมกับอาการมึนงง เธอเห็นรอยเลือดเป็นทางยาวลากออกไปข้างนอกห้อง แล้วมันก็สิ้นสุดที่ถังขยะหน้าบ้าน เมื่อเธอเปิดออกดูก็พบกับร่างของเรเชลถูกยัดอยู่ในถังขยะ แล้วอเล็กก็เดินเข้ามาและบอกเธอว่าเธอจำเป็นต้องทำ งั้นเรเชลอาจจะฆ่าพวกเราทั้งคู่ก็ได้ เป็นเวลาเดียวกับที่พ่อขับรถกลับมาถึงบ้านพอดี แอนนาก็เลยได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้พ่อฟัง ว่ามันเริ่มที่เรเชลฉีดยากล่อมประสาทใส่อเล็ก และพยายามจะฆ่าพวกเธอที่บังเอิญรู้ความจริงเข้า แต่พ่อกลับบอกแอนนาว่าจะพูดถึงอเล็กทำไม เพราะพี่ของลูกได้ตายไปในกองไฟพร้อมกับแม่ ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว และนั่นก็ทำให้แอนนาพบว่าเป็นตัวเธอเองที่ฆ่าเรเชล และอเล็กก็ไม่เคยมีตัวตน ความทรงจำของแอนนาค่อยๆย้อนกลับมา แท้จริงแล้ววันนั้น หลังจากที่แอนนากลับมาจากงานปาร์ตี้ เธอก็เดินเข้าไปในบ้านเพื่อจะตามหาพ่อออกไปดูอาการของแม่ และเธอก็ได้แอบเห็นว่าพ่อกับเรเชลกำลังมีความสัมพันธ์กันอยู่ ด้วยความโมโหที่พ่อแอบนอกใจแม่ แอนนาจึงได้ไปที่กระท่อม และลองน้ำมันใส่ในบัวรดน้ำ ตั้งใจที่จะเอาไปเผาบ้านของพ่อ และอเล็กที่อยู่ในสภาพเมาเหมือนกัน ได้ตามแอนนากลับมาที่บ้าน แล้วถามแอนนาว่าเธอตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ แอนนาไม่ตอบแล้วหนีออกไปข้างนอก อเล็กเลยปิดประตูห้องเพื่อจะมาคุยด้วย เลยทำให้ตะเกียงตกลงไปบนพื้นบ้าน และโดนเข้าไปกับน้ำมันที่ไหลลงพื้น และทันใดนั้นก็เกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น ทั้งหมดก็เป็นเพราะฝีมือของแอนนา จากนั้นแอนนาก็หลอกตัวเองว่าอเล็กยังมีชีวิตอยู่ ตอนที่อเล็กพูดคุยกับเธอ หรืออเล็กไปโวยวายใส่พ่อเรื่องจดหมายในที่ทำงาน และแมทที่เห็นเหตุการณ์ทุกๆอย่างก็ถูกแอนนาหลอกให้มาเจอและผลักเขาตกจากโขดหินเพื่อฆ่าปิดปาก ในวันรุ่งขึ้นนายอำเภอมาที่บ้าน และแสดงความเสียใจกับพ่อของแอนนา พร้อมกับเล่าเรื่องที่แอนนาคิดว่าเรเชลเป็นมิลเดม และนั่นก็ยังคงเป็นเหตุผลที่พวกเขายังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าทำไมแอนนาถึงคิดแบบนั้น จนเมื่อแอนนาถูกส่งตัวกลับมาที่โรงพยาบาลจิตเวชที่เดิม ก็ได้พบกับหมอคนเดิมที่เข้ามาทักทายเธอ แอนนากล่าวขอบคุณคุณหมอคนนั้นที่ได้บอกให้เธอเริ่มทำสิ่งที่คิดไว้ให้จบ คือการฆ่าเรเชลที่เธออยากจะทำมาตั้งนานแล้ว และผู้หญิงห้องตรงข้ามก็ส่งยิ้มให้กับแอนนา พร้อมกับถือสร้อยไข่มุกไว้ในมือ และเธอคนนั้นก็คือเดสเคมตัวจริงนั่นเอง และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้